สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้พามาปั่นจักรยานเล่นอีกแล้วค่ะ เพิ่งเลิกงานมา วันนี้อากาศดีนะคะ แดดออก คนออกมาปั่นจักรยานกันเยอะเลย เพื่อนคะ นี่ก็เป็นสุสานฝรั่งนะคะ สุสาน สามารถเข้ามาเดินเล่นปั่นจักรยานเล่นได้ค่ะ ก็จะมีคนพาหมามาเดินเล่น เป็นที่เปิดนะคะ เดินเล่นได้คน อันนี้ก็เป็นสุสานฝรั่งนะคะ ที่พามาดู ตรงนี้มีบ่อน้ำด้วย สุสานที่นี่ก็ เขาจะมาเข้ามาเดินเล่นมาอะไรได้นะคะ มาถึงสุสานมาเล่าเรื่องผีกันดีกว่า <laughs> ทุกคน จะเล่าเรื่องผี ที่ อเมริกาให้ฟัง ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าผีได้หรือเปล่านะ คือ เมื่อก่อนหนูน่ะที่แต่งงานใหม่ๆอ่ะ แฟนเราก็ไปประจำอยู่อเมริกาใช่ไหม เราก็ต้องบินไป อยู่นู่น แล้วทีเนี้ยบ้านพักอ่ะ มันเป็นบ้านแบบเป็นหลังเลยนะ เป็นบ้านเป็นหลังเลย แล้วก็มันมี3ชั้น เราอ่ะก็ขึ้นไปนอน แฟนก็อยู่ห้องรับแขกอยู่ชั้น2 เรานอนฝั่งซ้ายติดกำแพง แล้วมันก็จะมีหน้าต่างใช่ไหม กำแพงอ่ะ มันจะมีหน้าต่างอยู่ ทีเนี้ย เรานอนเปิดไฟ เราก็นอนตะแคง นอนตะแคงหันหลังให้กำแพง แล้วก็นอนนอนไป นอนแบบนอนหลับตานั่นแหละ นอนสักพักหนึ่ง ประมาณ5 นาที10 นาทีได้รู้สึกว่าหลังอะมันร้อนแผ่นหลังเราอะมันร้อน เราก็ไม่ได้อะไรเนาะเราก็ไม่ได้ คิดอะไรมาก แล้วนี่ มันร้อนขึ้นเว้ย มันร้อนขึ้นร้อนขึ้นแบบ แล้วมันเหมือนผิดปกติ ร้อนขึ้นร้อนขึ้นแล้วทีนี้มันร้อนเหมือนใครเอาไฟมาลนหลังเราอะ เราก็ตกใจแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็แบบเหมือนปัดหลังอะปัดหลังเราอะเอามือปัดหลังปัดหลังว่า เฮ้ยเป็นอะไรวะเนี่ย งงตกใจว่าเฮ้ยทำไมเหมือนมีคนเอาไฟมาลนหลังอะ ร้อนหลังมากเราก็ลุกขึ้นนั่งแล้วแบบ ใจเต้นตุบๆใจไม่ดีแล้วเว้ย ก็เลยเอาหนังสือสวดมนต์เล่มเล็กๆพกไปด้วยแต่ว่าไม่ได้สวด เมื่อก่อนนั้นไม่ได้สวดมนต์ เอาหนังสือสวดมนต์เอาพระมาห้อยคอแล้วเราก็สวดมนต์สวดมนต์แผ่เมตตา แล้วเราก็นอนแล้วก็เป็นปกติเว้ยแล้วก็ไม่เจออะไรเลย โคตรงงเลยอะแบบ แล้วไม่อันนั้นมันไม่ใช่ผีนะ มันไม่ใช่ผีนะมันแบบ มันอะไรก็ไม่รู้อะ แล้วก็ตกใจ แล้วพอ อีกครั้งหนึ่งอันนี้อเมริกาจบไปแล้วนะเจอแค่ครั้งเดียว แล้วหลังจากสวดมนต์ก็ไม่เคยเจออีกเลย แล้วก็อีกครั้งหนึ่งย้ายกลับมาอยู่เยอรมัน เป็นห้องเช่า อันเก่า ห้องเช่าอันเก่าอ่ะมันจะเป็นแบบ เหมือนคอนโดนั่นแหละ เหมือนคอนโด เราก็เดินไปห้อง เหมือนมันเป็นห้องนอนเล็กอะ แล้วมันจะมีโต๊ะทำงานอยู่วางอยู่แล้วมันจะมีแบบ โน้ตบุ๊กวางอยู่โน้ตบุ๊กของแฟนอะเราก็ชอบไปนั่งห้องนั้นไปเปิด YouTube ดูตอนนั้นน่ะ นั่งดู YouTube นั่งไปนั่งมา ข้างหลังอะข้างหลังโต๊ะทำงานอะมันจะเป็นชั้นวางหนังสือใช่ไหมมันก็จะมีหนังสือวางแล้วก็ มีช้างอะช้างไม้แกะสลักอะ ทุกคนคงจะแบบ เคยเห็นเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูเป็นช้างไม้แกะสลัก มีอยู่ตัวหนึ่ง ที่เขาไปทับกระดาษอะ มันก็ตัวพอประมาณนะหนักอยู่นะ มันก็วางอยู่บนชั้นเราก็นั่งดู YouTube อยู่ นั่งไปนั่งมาสักพักหนึ่ง เฮ้ย ดังปุก เราก็หันไปมอง ช้างอะช้างตัวนั้นอะมันร่วงลงมาที่พื้นเว้ย เราก็งงว่ามันร่วงลงมาได้ไงวะมันหนักนะแล้วมันไม่ได้แบบมันไม่ได้วางหมิ่นเหม่อะ แล้วมันร่วงลงมาที่พื้น เราก็เลย หยิบขึ้นไปวางที่ชั้นเหมือนเดิมแล้วก็นั่งดู YouTube เหมือนเดิม <laughs> อันนั้นคือไม่ค่อยกลัวแล้ว คือไม่ค่อยกลัวแล้วปกติธรรมดาแล้วแฟนมาก็เล่าให้แฟนฟัง แฟนว่าห้องนั้นน่ะก่อนที่เรามาอยู่อ่ะ เคยมี เขามีแบบผัวเมียเนาะผัวเมียคนแก่เขาอยู่ก่อนหน้าที่เราจะย้ายเข้ามา แล้วทีเนี้ย ผัวเขาว่า คุณลุงอ่ะเขาก็คงป่วยนั่นแหละเขาก็ตายในห้องนั้น ตายในห้องนั้นเลย แล้วทีนี้เขาก็มาแบบทำศพอะไรไปแล้วออกไปแล้วไปแล้วแหละแล้วนี้คุณยายเขาก็เลยย้ายออกแล้วเราก็ย้ายพวกเราก็เลยย้ายเข้าไปอยู่ เราก็เลยอธิษฐานจิตใจ <laughs> อธิษฐานจิตใจไปว่าคุณลุง ถ้าจะอยู่แบบร่วมกันก็อยู่ให้แบบสงบสุขอย่าแบบมารบกวนกันเนอะอะไรเราก็บอกไป อันนี้สองเรื่องนะ สองเรื่องพอ เพราะมันไม่มีแล้ว ทุกคนเห็นบ้านในนี้ไหมอะนะที่มันอยู่กลางน้ำอะ เขาไว้ทำอะไร ให้นกเหรอให้นกอยู่เหรอเนี่ยมันมีนกอยู่ตรงเนี้ย เขาไว้ให้นกอยู่เหรอ น่ากลัวเนาะ